วันนี้เป็นวันอาสาฬหะบูชาเป็นวันคล้ายวันที่พระสมมสมัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาธรรมจักกับปวัตนสูตรโปรดพระปัญจวัคคีซึ่งในครั้งนั้นพระญากรทัญญรระ ท่านได้มีดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาปิพลทำให้มีพระอริยสงฆ์บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกและก็ทำให้พระตัตนตรัยครบองค์สามคือมีพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ครบทุวนบริบูรณ์ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราจะต้องให้ความสำคัญกับการมันเกิดขึ้นของพระัตนไตรัยเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สดุดแล้วก็บังเกิดขึ้นได้ยากในโลกเมื่อพระัตนไตรัยบังเกิดขึ้นแล้วนั่นก็หมายถึงว่า สันติสุขที่แท้จริงของโลกก็จะบังเกิดขึ้นด้วยมนุษย์ทุกคนในโลกไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนาศาสนาใดหรือเผ่าพันธุ์ใดก็าตามจะไม่มีความแตกต่างกันเลยเมื่อทุกคนที่เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวของตัวเอง เราทุกคนจะเข้าถึงความเหมือนกันที่เป็นสากลที่สามารถนำสันติภาพที่แท้จริงมาสู่โลกได้ดังนั้นเราจึงควรหมัน่นระลึกถึงคุณของพระรัตนตไตรซึ่งในวันนี้เราก็ได้พร้อมใจกัน เจเทียนใจไฟนิรัน์อนันตชัยบูชาพระรัตนตรัยและก็มหาปูชานียาจารย์ของเราซึ่งเป็นสิ่งที่ควรบูชาอย่างยิ่งเราจะทำให้แจงเราสูงส่งและสะอาดบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ก็จะทำให้เราได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้พบกระแสงสว่างภายในดวงธรรมและกายภายในกระทั่งได้เข้าถึงพระระัตนาัยในตัวด้วยซึ่งอาจจะเป็นนิมิตหมายว่าชีวิตของเราจะมีแต่ความสว่างสวย ตล,ลอดไปนับจากบัดนี้